ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะครับ ผักปลูกไว้กลางแจ้งจะเป็นยังไงบ้างใบจะช้ำหรือว่าใบจะขาด หรือว่าจมน้ำเน่าตายไปหมดแล้ว จะรอดหรือว่าจะร่วง ไม่ต้องสงสัยนะครับ วันนี้ HydroPalmnic มีคำตอบ เป็นไปตามคาดนะครับ ต้นกล้ารุ่นเล็กที่ผมลอยน้ำไว้กลางแจ้งตรงนี้ก็น้ำท่วมนะครับ ผมก็ได้ทำการ รินน้ำออกจากฟองน้ำแล้วนะครับ เป็นฟองน้ำส่วนเกินเป็นน้ำส่วนเกินนะครับ เพราะเราต้องการให้ฟองน้ำลอยแบบนี้นะครับ รากยังโอเคอยู่เลยนะครับ แล้วก็ สภาพต้นกล้าก็ เตี้ยได้ใจนะครับ เป็นไปตามที่เราต้องการเนาะ ผักสลัดง่ายๆนะครับ ก็เหมือนคนปลูกนะครับ ต้องอ้วนๆเตี้ยๆนะครับ ส่วนนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับขยับขึ้นมาหน่อย ก็ ยังคงปลอดภัยสวยงามแข็งแรงดี ถึงแม้ว่าเมื่อวานจะเจอฝนตก ชุดใหญ่ไปเลยนะครับ เรียกได้ว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบ ปริบๆเลยนะครับ ในส่วนของต้นกล้ารุ่นที่เราได้ทำการอนุบาลไว้นะครับ ก็ ไม่น่าเป็นห่วงนะครับ ใบยังคงสดใสสวยงามแข็งแรง ไม่รู้ในกล้องเห็นชัดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเท่าที่มองด้วยตาเปล่านี่ ค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียว มาแอบดูรากกันดีกว่านะครับ ถ้าคะแนนเต็ม100อย่างน้อยต้องได้99นะครับ นี่ก็เป็นอีกกล่องหนึ่งนะครับ เรามาแอบดูรากเหมือนกัน เรียกได้ว่าไม่แตกต่างจากกล่องที่แล้วนะครับ เรียบร้อยสวยงาม ส่วนที่เห็นอยู่ในกล่องอนุบาลแต่ว่าใหญ่แล้วประมาณนี้นะครับ ที่จริงรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเดียวกับ แปลงนี้นะครับ แต่ว่า ค่อนข้างจะโตช้ากว่าในแปลงตอนที่ลงปลูกลงพร้อมกันนะฮะ อันนี้จะเป็นตัวสำรองนะครับ ที่ไม่ได้ไปต่อในรอบแรก แต่ว่าผมไม่ได้ทิ้งนะครับ ผมเก็บไว้เผื่อว่า เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น มีบางต้นตุยขึ้นมานะครับ เราก็จะลักไก่โดยการเอาต้นกล้าพวกนี้นะครับ ไป รวมกับต้นกล้าในรุ่นนู้น ก็เรียกได้ว่า สำคัญแต่ก็สำรองไว้นะครับ สำรองไว้ เราไม่ได้ทิ้งนะครับ เก็บไว้ เรามาแอบดูรากกันนะครับ โอ้โห ขาวจั๊วะ ในกล้องเหมือนจะไม่ค่อยขาวเท่าไหร่ แต่ว่าที่ดูด้วยตาเปล่านี่สวยงามมากนะครับ ข้อดีของการปลูกผักในน้ำก็อย่างเงี้ยนะฮะเราสามารถดูรากได้ตลอดเวลาเลย แล้วก็ความเสียหายจากฝนตกเมื่อวานก็น่าจะประมาณนี้นะครับ มีใบช้ำ1ใบ ก็ไม่ยากตอนนี้ก็ไม่มีใบช้ำแล้วนะครับ ใบทุกใบก็สวยงามแข็งแรงดี ก็เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ คิดว่าคนปลูกน่าจะจำได้นะครับว่าต้นไหนอายุเท่าไหร่ หรือไม่ก็ ที่จริงถ้าจำไม่ได้ดูด้วยตาเปล่าก็น่าจะรู้แล้วนะครับอย่างรุ่นนี้นะฮะอย่างรุ่นนี้เนาะ อย่างรุ่นนี้เราดูยังไงเรามีใบที่3แล้วนะครับ ถ้าเป็นเกณฑ์ของ HydroPalmnic นี่มีใบที่3ประมาณ8วันนะครับ ส่วนรุ่นนี้ก็จะถัดมาอีกอาทิตย์หนึ่งเนาะ และแน่นอนว่าถัดมาอีกอาทิตย์หนึ่งก็จะได้รุ่นนี้นะครับ ใครที่เก่งคณิตศาสตร์ก็จะได้เปรียบนะครับบวก7บวก10ไปเรื่อยๆนะครับ ถัดจากรุ่นนี้ที่ผมมีอยู่ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ ใช้ได้เลย ที่เห็นอยู่นี่คือผักกาดหอมอิตาลีนะครับ หลายๆคนรู้จักแต่ว่าผมไม่ค่อยเห็นใครปลูกเท่าไหร่นะครับ ที่จริงสวย ไม่สิที่จริงไม่ค่อยสวยแต่ว่า รสชาติดีนะครับเป็นผักที่อร่อยแล้วก็ ส่วนตัวผมคิดว่าปลูกไม่ยากนะครับ เรามาดูรากกันอันนี้เป็น Red Coral นะครับนี่ผักกาดหอมอิตาลีเนาะ ก็ ผักกาดหอมอิตาลีนี่ต้นใหญ่กว่าก็ไม่แปลกที่จะมีรากเยอะกว่านะครับ ส่วน Red Coral นี่ผักตระกูลสีแดงจริงๆผมปลูกไว้แถวนี้นะฮะเป็นแถวนอกสุดเลย เป็นทั้งความบังเอิญแล้วก็ความตั้งใจด้วยว่าจะได้แถวนอกสุดแถวเดียวเลยนะฮะสีแดงที่ผมเพาะไว้ ผักสีแดงนี่มันจะโตช้ากว่าผักสีเขียวประมาณ7วันนะครับคนที่เขาซีเรียสมากๆนี่เขาจะเพาะผักสีแดงไว้ก่อนแล้วก็ค่อยเพาะผักสีเขียวตามไปแต่ว่าตอนเก็บเกี่ยวนี่เก็บเกี่ยวพร้อมกันนะฮะซึ่งส่วนตัว HydroPalmnic นั้นไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับผมก็เลยเพาะพร้อมกันปลูกพร้อมกันนะฮะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ข้อดีของการปลูกกลางแจ้งอีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือผักค่อนข้างจะมีสีสันสดใสนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันได้สังเคราะห์แสงแล้วก็ปรุงอาหารคายน้ำกระบวนการตามธรรมชาติค่อนข้างจะทำได้เต็มที่ 100% นะครับ แต่ถ้าอยากดูรากสวยๆนี่ใครจะสู้ พี่ใหญ่อย่างกรีนคอร์สได้ไม่น่าจะมีนะครับ โอ้โห แล้วมันดีต่อใจจริงๆนะครับเห็นแบบนี้นี่คือ Green Cos อีกรุ่นที่ผมปลูกไว้นะครับก็จะอยู่แถวนี้เนาะ ส่วนด้านนั้นผมจะมี Green Oak นะครับ ก็ ที่จริงไม่ได้วางแผนว่าจะปลูกอะไรเท่าไหร่ก็อยากปลูกอะไรก็ปลูกนะครับ ก็แปลงผักของเรา ออกแบบได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับนี่ก็เป็นผักกาดหอมอิตาลีอีกเหมือนกันนะครับ ดูเหมือนว่า โต๊ะนี้ผมจะมีผักกาดหอมอิตาลีนะครับผมจะมี Red Coral ผมจะมี Green Oak ผมจะมี Butterhead ไม่ได้พูดถึง Butterhead เลย นี่ Butterhead นะครับ เกือบ30วันแล้วใบก็จะเริ่มห่อแล้วนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูราก Butterhead กันนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกว่าดีหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมค่อนข้างพอใจนะครับ นี่ฟิลเล่นะครับ ที่จริงฟิลเล่เป็นผักที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับในบรรดาผักสลัด ในส่วนของแปลงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้ได้ไหมครับ ในส่วนของผักรุ่นใหญ่ที่สุดที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าซูมไม่เห็นถึงใจแกนกลางผักกันเลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใหญ่แล้วนะครับ ก็ใกล้ได้เวลาเก็บเกี่ยวเนาะทีนี้ถ้าเป็นเกณฑ์ของผมนี่ผมใช้เกณฑ์อย่างนี้นะครับนอกจากการนับวันแล้วเนี่ย จะรู้ได้ไงว่าผักพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วส่วนตัวผมปลูก8ต้นต่อ1กล่องซึ่งไม่แนะนำนะครับแนะนำให้ปลูก6ต้นก็พอ ก็คือนี่1กล่องนะครับผมจะปลูก1 2 3 4 5 6แล้วก็ตรงกลาง7 8นะครับ ผมจะรู้ได้ยังไงถ้าผมไม่นับวันก็คือเกณฑ์ของผมก็คือประมาณไม่เกิน42วัน ผมจะไม่เห็นพื้นโฟมแบบนี้แล้วนะครับมันจะเต็มแน่นพื้นโฟมเลยนะครับก็จะรู้ว่าผักพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วไม่งั้นมันก็จะเบียดแล้วเนาะ ส่วนโต๊ะนี้ผมจะมี Red Oak นะครับ Red Oak อยู่ตรงนี้ แอบดูราก Red Oak กันดีกว่าครับรุ่นใหญ่ของเรา สวยงามตามท้องเรื่อง แต่จะเป็นเรื่องอะไรก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งปิดไม่ได้อะไรเอ่ยเปิดได้ปิดไม่ได้ อึบอึบ ผมค่อนข้างจะลำบากเพราะว่า ถ่ายคนเดียวนะครับ แล้วก็นี่ฟิลเล่นะครับโอ้สวยแล้วสวยแล้วฟิลเล่สวยแล้ว ผักกาดหอมอิตาลีพอโตมาก็จะหน้าตาอย่างนี้นะฮะ มองเห็นไหมเอ่ย เห็นแหละ สมมุติว่าเห็นไปก่อนแล้วกันนะครับส่วนนี้ผมมี butterhead นะครับ หลายๆคนชอบ butterhead นะครับเพราะว่า มันเหมือนดอกไม้นะครับเหมือนดอกกุหลาบสีเขียวเนาะ เรามาดูใจกลาง butterhead กันนะครับ ก็คิดว่าเต็มความสามารถของกล้องมือถือผมแล้วที่จะทำได้ เป็นไงครับดอกกุหลาบสีเขียวของเรา รากรอบนี้นี่จัดว่าดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูภาพรวมกันของแปลงเรานะครับตอนนี้ที่ผมปลูกอยู่ก็จะ โดยรวมแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ มีรุ่นเล็กมาก เล็กมากนะครับเล็ก รุ่นอนุบาลนะครับรุ่นโตแล้วก็รุ่นใกล้เก็บเกี่ยวนะครับก็แล้วแต่ใครจะตั้งชื่อรุ่นว่าอะไรก็เอาให้จำได้แล้วกันนะครับซึ่งแต่ละรุ่นนี้ก็จะห่างกันประมาณ 7-10 วันนะครับ ก็เป็นความโชคดีในการ มีระเบียบวินัยในการเพาะเมล็ดแล้วก็การทำงานนะครับ เห็นอะไรไหมครับ ไปไหนแล้วอยู่นี่ ผีเสื้อนี่ที่จริงผมเป็นคนรักสัตว์นะครับ ผีเสื้อ <laughs> ถ้าอยู่ในแปลงดอกไม้ก็น่าจะน่ารักแต่ว่า พออยู่ในแปลงผักนี่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับเราเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าหนอนผีเสื้อนี่ อันตรายกับเราน่าดูนะครับ ไหนละอยู่นั่น ผลงานรอบล่าสุดของ HydroPalmnic ก็จะประมาณนี้นะครับช่วงนี้ตอนกลางวัน แดดร้อนมากๆนะครับสลับกับในช่วงเย็นหรือว่าช่วงกลางคืนเนี่ยจะมีฝนตกแล้วก็ตกหนักในบางคืนในบางวันนะฮะ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมานั้นถ้า ถามผมส่วนตัวค่อนข้างพอใจนะครับกับผลลัพธ์ที่ออกมาผักรุ่นนี้ค่อนข้างจะ สดชื่นสวยงามแข็งแรงแล้วก็เป็นไปตามเกณฑ์ที่ HydroPalmnic ตั้งไว้นะครับ และเพื่อนๆล่ะครับปลูกอะไรไปถึงไหนกันบ้างแล้วส่งผลงานของตัวเองมาแลกเปลี่ยนพูดคุยมาอวดกันบ้างก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับสุดท้ายนี้ผมขอทุกคนแข็งแรงแข็งแรงเหมือนผักที่ผมปลูกนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้โอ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  สวัสดีครับ ผมลืมพูดอีกอย่างหนึ่ง ขอบอกตรงนี้เป็นครั้งที่ 73,428 ล้านครั้งนะครับว่า ผมปลูกผักกลางแจ้งไม่มีหลังคา นะครับ